มันเป็นจิตมันเป็นโจร มันไม่ใช่พระนะมันคือมิจฉาชีพนะบางคนนะอันนี้พูดว่าบางคนนะ บางคน จิตอะมันเป็นโจรแต่ข้างนอกอะมันเป็นพระ เพราะว่ายูนิฟอร์มมันเป็นพระหมดเลยมันนุ่งห่มเหลืองห่มเหลืองแต่จิตข้างในมันเป็นโจรเป็นโจรคืออะไรมันก็ทำอย่างเดียวกับมิจฉาชีพเลยฟอกตัวเอง ฟอกตัวเองแบบผู้มีอิทธิพลที่เขาทำซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่สมณะเข้าใจไหมฟอกตัวเองคือทำอะไร หาเงินมาทุกวิธีทางมันไม่สนใจโดยความถูกต้องเลยนะมันไม่สนใจเลยอะไรก็ได้ได้เงินให้คนงมงายพอได้เงินมาปุ๊บมันเป็นเงินบาปนี่ เงินที่ได้มามันเป็นเงินบาปมันเหมือนพวกที่มีอิทธิพลที่แบบ ทำถ้าเป็นยุคนี้ก็แบบทำเว็บพนันขายยาหรืออะไรก็ตามแต่พระบางรูปคล้ายๆแบบนี้เลยนะดิฉันอยากจะพูดให้คนพุทธตื่น มันทำตัวเหมือนคนมีอิทธิพลที่คนที่เป็นฆราวาสเขาทำกันไหนพวกอยู่กับธุรกิจสีเทาอะ มันก็ได้เงินมาจากสิ่งที่มันเป็นเงินบาปอะเงินที่มันได้มาจากการหลอกลวงชาวบ้านได้มาจากการที่ทำให้ชาวบ้านหลงผิดเข้าใจผิดห่างไกลจากความเป็นพุทธเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วพอมันได้เงินมาเยอะขึ้นแล้วมันเป็นเงินบาปมันก็เอามาฟอกตัวเอง มันเอามาฟอกตัวเองด้วยกันไงบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านช่วยเหลือสร้างเครื่องมือโรงพยาบาล อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านให้ทุนการศึกษาเด็ก อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านแจกข้าวสาร โอ้โหแค่นี้พอเลยน้ำตาซาบซึ้งน้ำตาไหลพร้อมมีคนปกป้องหมู่ซอมบี้ความเป็นพุทธจะปกป้องอย่าไปว่าหลวงพ่อทำไม่ได้เท่าเขาไปอิจฉาเขาอีกแล้ว นี่ไง ก็พวกมึงโง่แบบนี้ไง มึงโง่แบบนี้ไงพวกเสียพวกเศรษฐีในคราบพระมันถึงแบบ มันมีพวกมึงปกป้องไงมันถึงแบบไม่สนใจไงเพราะว่ามันรู้ว่าต่อให้มันจะ ทำอะไรที่มันไม่ถูกตามคำสอนต่อให้มันอะไรที่มันไม่ถูกตามคำสอนต่อให้มันจะประพฤติตัวนอกรีตขนาดไหนแต่ถ้าเดี๋ยวมันบริจาคมันทำบุญพวกมึงก็พร้อมกราบมันแล้ว มึงก็พร้อมกราบมันแล้ว ซาบซึ้ง ซาบซึ้งเอ้ยหลวงพ่อท่านเป็นพระดีท่านเป็นพระนักพัฒนามึงต้องแยกมิจฉาชีพกับพระนักพัฒนาให้ออกก่อน มึงต้องแยกคำว่ามิจฉาชีพกับพระนักพัฒนาให้ออกก่อน พระนักพัฒนาที่แท้จริงต้องอย่างอาจารย์พยอมโน่น อันนี้เรียกว่าพระพัฒนาได้เต็มปากเพราะท่านไม่ทำมิจฉาอาชีวะเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยเงินทอง ถ้ามึงอ้างตัวเองว่ามึงเป็นพระนักพัฒนามึงต้องทำแบบอาจารย์พยอมคือสอนคนไปด้วยให้ปัญญาคนไปด้วยสร้างงานไปด้วย สร้างคนไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่าพระนักพัฒนาที่แท้จริงแต่ไม่ใช่ประเภทแบบไปทำเดรัจฉานวิชา หลอกลวงคนให้คนไปทำพิธีกรรมที่ไม่ดีได้เงินมาแล้วก็มาสร้างนู่นสร้างนี่ท่านเป็นพระนักพัฒนาไม่ใช่ค่ะมึงคือมิจฉาชีพค่ะ มึงคือมิจฉาชีพค่ะมึงไม่ใช่พระนักพัฒนา ถ้าพระนักพัฒนามันต้องเป็นสายที่ให้สติปัญญาคนไปด้วยไม่ออกนอกทางพุทธด้วย แล้วก็สร้างงานไปด้วยสร้างคนไปด้วยนี่เขาเรียกว่าพระนักพัฒนา เงินปัจจัยที่ได้มาไม่ได้มาจากการหลอกลวงคน ปัจจัยที่ได้มาไม่ได้มาจากการหลอกลวงคนมาจากการให้สติปัญญาคนมาจากการทำสิ่งที่เป็นสัมมาอาชีวะได้มาแล้วก็เอามา ได้มาแล้วก็เอามาพัฒนาต่อ เอามา อะไรอ่ะ เอามาพัฒนาต่อเอามาสร้างต่อ อันนี้เขาเรียกว่าพระนักพัฒนา โอ้โหไม่ใช่ประเภทแบบทุกวันนี้อ้างกันเกิดไปหมดเลยท่านเป็นพระนักพัฒนาท่านเป็นพระนักพัฒนาพัฒนายังไงอ่ะหลอกลวงคนอ่ะ หลอกลวงกรรมกราบไหว้เทพนอกศาสนาแล้วก็เอาเงินแบ่งเงินเจียดเงินส่วนหนึ่งซึ่งตรวจสอบไม่ได้คล้ายๆกับเคสที่มีปัญหานี่แหละ เอาเงินวัดโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง เอาเงินวัดโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองเอาเงินในบัญชีตัวเองไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายทักท้ายอย่าถ่ายเทเอาไปบัญชีอื่น มันเป็นพระนักพัฒนายังไงมันเป็นมิจฉาชีพ มันเป็นมิจฉาชีพพวกหล่อนต้องแยกพวกมิจฉาชีพกับคำว่าพระนักพัฒนาให้ออกก่อน เฮ้ยเนี่ยไม่รู้ว่าจะตื่นกันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยพูดแบบหมดเปลือกที่อยากจะพูดให้ฟังแล้วจะเชื่อดิฉันหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่พวกหล่อนแล้วกัน ถ้าไม่เชื่อก็ซาบซึ้งกันต่อไปก็ปล่อยให้มิจฉาชีพมันได้อาศัยความศรัทธาอาศัยผ้าเหลืองศาสนาแล้วก็นี่แหละมาหลอกลวงพวกหล่อน มันเหมือนคนที่แบบ มันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนนักการเมืองที่มันโกงกินอ่ะ มันเหมือนนักการเมืองที่มันโกงกินอ่ะมันโกงไป100 ล้านมันทำทานสัก100,000มันคนก็ยกย่องมันว่าเป็นคนดีแล้ว พระแบบพระหลายรูปก็พยายามทำตัวเหมือนนักการเมืองเลย พระหลายรูปมันคือนักการเมืองในคราบพระเลยนะดิฉันไม่อยากจะพูดนะ มันซื้อเสียง จากศรัทธาประชาชนมันซื้อเสียงจากศรัทธาประชาชน เนี่ยแบ่งเงินจากการที่มันแบบหลอกลวงชาวบ้านมานะส่วนหนึ่ง มันเก็บไว้90เงินที่มันหลอกลวงมามันเก็บไว้90อีก10หนึ่งมันเอามาแจกจ่าย แจกข้าวสารบ้างแจกไอ้นั้นอันนี้บ้างคนก็คิดว่าโอ้ยนี่หลวงพ่อท่านเป็นพระท่านนักพัฒนาท่านเป็นพระดีแล้วมันก็สร้างสารศรัทธาคน ลูกศิษย์ลูกหาก็ไป support ปกป้องกันในทางที่ไม่ดี จนทำให้ขาวกลายเป็นดำดำกลายเป็นขาวมั่วซั่วไปหมด จนทำให้ขาวกลายเป็นดำดำกลายเป็นขาวมั่วซั่วไปหมด แล้วใครก็ไปแตะต้องไม่ได้ใครก็ไปแตะต้องไม่ได้ ไปว่าไม่ได้ มันก็กลายเป็นการ ทำให้พระบางรูปเป็นเหมือนผู้มีอิทธิพลในท้องที่นั้นๆซึ่งมีเยอะมาก เป็นพระที่มีอิทธิพล ในท้องที่นั้นๆมีเครือข่ายมีลูกศิษย์ลูกหาบางวัดนี่โอ้โหไปไหนนะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบโมเดลเณรคำเลย มันซื้อหมด บริจาคหมดเณรคำอะสมัยก่อนนะมันบริจาคให้หน่วยงานตำรวจเอ่ยให้อะไรเอ่ยสำนักงานพุทธมันซื้อรถตู้ให้มหาลัยสงฆ์จนมันได้เป็นด็อกเตอร์อะ มันได้เป็นด็อกเตอร์เลยนะ มันได้เป็นด็อกเตอร์เลยนะมันไม่ได้เรียนอ่ะมันเป็นด็อกเตอร์อ่ะ มันเป็นด็อกเตอร์เลยนะมันบริจาครถตู้ ให้วัดให้ มหาลัยสงฆ์ แล้วไปไหนทีมีรถนำขบวนตลอด มันมีรถนำขบวนนะมันคือพระยังไง มันคือผู้มีมันคือมาเฟียมันคือผู้มีอิทธิพลในคราบพระเหลือง ไม่เป็นพระยังไง พระปฏิบัติดีไปไหนก็ไม่ต้องมีรถนำขบวนหรอก ก็ไม่ต้องมีรถนำขบวนเขาไม่ได้เขาเป็นผู้มีศีลศีลเป็นเกราะคุ้มกันเขา ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นแต่พระเดี๋ยวนี้ไปไหนนะต้องมีรถนำขบวนวัดต้องมีทนายส่วนตัว ทนายส่วนตัวเอาไว้ทำไมชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมกูเอามึงวิพากษ์กูเหรอกูฟ้อง นี่พระเดี๋ยวนี้มันเป็นต่างจากนักการเมืองมันต่างจากผู้มีอิทธิพลตรงไหนวะ มีทนายมีตำรวจมีแต่พวกที่แบบใช้อำนาจใช้กฎหมายแบบคุ้มครองตัวเองอ่ะพระมันต้องมีศีลคุ้มครองนะ พระไม่มีอย่างอื่นคุ้มครองพระมีศีลมีศีลเป็นเครื่องคุ้มครองมีศีลเป็นเครื่องปกป้อง ใช่ไหม แต่พระเดี๋ยวนี้มีตำรวจเป็นเครื่องคุ้มครองมีทนายเป็นที่ปกป้องกูก็งงเหมือนกันนะ กูก็งงเหมือนกันนะอ่ะ ตลกไหมตลกไหม พระสมัยก่อนมีศีลเป็นเครื่องปกป้องมีธรรมเป็นเครื่องปกป้องแต่พระเดี๋ยวนี้มีตำรวจเป็นเครื่องปกป้องค่ะ มีทนายเป็นเครื่องปกป้อง มียศมีตำแหน่งเป็นเครื่องปกป้อง กูก็งงกันนะ จะให้ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาค่ะศรัทธาตัวเองดีกว่า ถ้าศรัทธาพระที่มีคุณธรรมและสติปัญญาแค่นั้นแบบที่เป็นข่าวขอศรัทธาตัวเองดีกว่าจ้า ศรัทธาตัวเองดีกว่า